นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันเสาร์แรมเก้าค่ำเดือนเก้าปีเถาะวันนี้เหมาะแก่การทำบุญไหว้พระขอพรนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีคราม สีน้ำทะเลสีกรมท่าสีอับโชคของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อนทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ เครื่องประดับทิศอับโชคของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือเพชร คริสตัลพลอยสีฟ้าหินสีฟ้าเด็กที่เกิดวันนี้ ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกิณีในชื่อคือดอชดาตบดักทอฐานนโททอพุทเท่าและนอนเนเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์ รอเรือรอลิงและวอแหวนเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำหน้าเช่นเดียวกันคือสอสราสอบรสีสอเสือหอหีบรอจุราอ่างและหอนกคู่ เลขมงคลวันนี้เลขสองเลขสามและเลขหก Mindset วันนี้ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่า ไม่มีอะไรที่สามารถจะเกิดขึ้นได้โดยปราศจากการเริ่มต้น ก้าวเดียวไม่ถึงฟ้าต้องค่อยไปต้องค่อยเป็นค่อยไปจึงจะสำเร็จ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ